สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมชยาทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Deck นะคะในหัวข้อ คุณและเขานะคะจะมีโอกาสได้กลับมาคบกันอีกครั้งไหมนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังรอคอยใครสักคนนะคะรอคอยการกลับมานะคะของเขาคนนั้นของคุณนะคะก็อาจจะเป็นคนรักเก่านะคะหรือคนที่เคยเคยคบกันนานแล้วหรือเพิ่งจะเลิกลากันไปอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ยังมีใจให้กับให้กันอยู่นะคะแล้วอยากจะรู้ว่า ตัวคุณและเขานะคะจะมีโอกาสได้กลับมาคบกันนะคะจะมีโอกาสได้กลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งไหมนะคะก็มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสี่กองนะคะเริ่มจากกองที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ค่ะเรื่องราวนะคะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะขอให้ทุกคนนะคะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะถ้าชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดติดตามนะคะช่องของแม่หมอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดนะคะคลิปวิดีโอในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะไพ่กองที่หนึ่ง คุณและเขาจะมีโอกาสได้กลับมาคบกันอีกครั้งไหมนะคะ Wheel of Fortune Nine of Nine of เอ่อ อ้าวแม่หมอลืมไพ่ <laughs> Nine of Wands นะคะ Six of Wands Queen of Swords นะคะ Nine of Cups นะคะ Temperance Hermit Eight of Pentacles สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะแม่หมอมองว่า จะมีเกณฑ์การกลับเข้ามานะคะในชีวิตของกันและกันอีกครั้งนะคะเขาจะกลับเข้ามานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะติดต่อสื่อสารกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะมีการกลับเข้ามานะคะแล้วก็ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เนี่ยก็จะเป็นพลังงานของการ เปลี่ยนแปลงนะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าที่ผ่านมาเขาเขาเป็นคนไม่ดีเขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะเจ้าชู้แล้วก็ไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยใส่ใจคุณเนี่ย การกลับเข้ามาของเขาในครั้งนี้เหมือนมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะดีกว่าเดิมนะคะเพราะว่ามันมี Temperance ด้วยนะคะเขาจะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองนะคะแล้วก็ Ace of Pentacles เนี่ยเขาก็มาบอกว่าเขาจะพยายามนะคะทำความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนี่ย ให้มัน ไป สู่ทิศทางที่ดีขึ้นชัดเจนมากขึ้นแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันให้ความชัดเจนให้ความมั่นคงนะคะการกลับเข้ามาในชีวิตของคุณและเขาในครั้งนี้นะคะเขาจะ ทำตัวให้ดีกว่าเดิมถ้าที่ผ่านมานะคะเขา ไม่เคยดูแลคุณไม่เคยใส่ใจคุณเขาก็จะใส่ใจคุณมากขึ้นดูแลคุณมากขึ้นนะคะเพราะว่าเหมือนเขาคิดได้แล้วค่ะว่า เขาคิดได้ว่าชีวิตเขาต้องการใครนะคะชีวิตเขาต้องการใครนะคะต้องการอะไรอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะแม่หมอมองว่าเขานะคะคนนั้นของคุณนะคะ คุณและเขาจะมีโอกาสได้กลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งนะคะซึ่งการกลับการกลับ เข้ามาของเขาในครั้งนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นตัวเขาเองนะคะจากที่เคยเจ้าชู้เขาเอาเขาก็จะพยายามไม่เจ้าชู้นะคะเขาก็จะถอดเขี้ยวถอดเล็บนะคะจากเป็นเสือก็จะกลายเป็นแมวนะคะแต่ว่าเป็นแมวที่แอบมีเล็บมีเขี้ยวด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเป็นเสือก็ยังเป็นเสือที่ยังไม่สิ้นลายนะคะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะถึงแม้ว่าจะมีเกณฑ์การกลับเข้ามาในครั้งนี้นะคะในครั้งนี้จะปรับปรุงแล้วก็แก้ไข ตัวเองให้ดีกว่าเดิมนะคะแต่ว่าคนเจ้าชู้อะค่ะมันก็ยังเจ้าชู้อยู่วันยังค่ำนะคะแต่ว่าเขาก็จะพยายามไม่ไม่นอกลู่นอกทางนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่หนึ่งนะคะยังไงก็ยินดีด้วยนะคะที่เขา คิดที่จะพยายามปรับปรุงแล้วก็แก้ไข นะคะเพราะว่าคือเขาต้องการที่จะมีคุณไว้ในชีวิตแล้วก็คือ การกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันเนี่ยคือตัวเขาเนี่ยจะยอมนะคะจะยอมคุณมากขึ้นจะเชื่อฟังคุณมากขึ้นนะคะคุณสั่งให้เขาทำยังไงอะไรยังไงคือเขาก็จะพยายามทำให้ ให้ได้ดั่งใจคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งยังไงก็ยินดีด้วยนะคะยังไงก็แม่หมอก็มองเห็นความพยายามของเขานะคะแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะแบบ ยังมีอะไรในใจอยู่คือแบบ สิ่งที่เขาทำกับคุณในในอดีตอ่ะคุณก็ยังไม่ลืมนะคะถึงแม้ว่าจะกลับมาแก้ไขหรือปรับปรุงตัวเองให้ตัวเองดูดีดูเชื่อฟังอะไรประมาณนี้แต่ตัวคุณเองก็ยังไม่ได้ไว้ใจเขาสักทีเดียวนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้มากๆมีเสน่ห์มากๆนะคะต่อให้เขาไม่จีบใครไม่เข้าหาใครก็มีคนเข้าหาเขาเยอะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ มีบุคลิกที่ ใครๆก็อยากจะเข้าหาเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดี มีเสน่ห์ พูดจาดีนะคะ มีฐานะทางด้านการเงินดีนะคะ คนก็เลยอยากจะรู้จักเขามากๆอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ คบคนหน้าตาดีนะคะ คบกับคนที่มีเสน่ห์ คบคนเจ้าชู้ก็ต้องทำใจในระดับหนึ่ง แต่ว่าเขาก็จะพยายามปรับปรุงนะคะ เพื่อคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่งนี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะทำได้ ได้ได้ดีแค่ไหนนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีเกณฑ์การกลับเข้ามาเนี่ย ทิศทางในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อย่างน้อยเขาก็พยายามทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อเรานะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้การกลับมาในครั้งนี้ขอให้มีความสุขสมหวังนะคะ ขอให้ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเศร้าอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สอง คุณและเขาจะมีโอกาสได้กลับ มาคบกันอีกครั้งไหมนะคะ Ace of Pentacles Eight of Cups นะคะ จะมีการ ติดต่อสื่อสารกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จะมีการขอโอกาสมาขอเริ่มต้นใหม่นะคะ Eight of Cups อ้าว เป็น Eight of Cups ด้วยนะคะ uh, Five of Swords High Priestess Nine of Swords Four of Swords Six of Cups นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ แม่หมอมองว่า คุณและเขาก็มีโอกาส นะคะ ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งเดี๋ยวจะได้กลับมาคบกันอีกครั้งนี่แหละ นะคะ แต่ว่าการกลับเข้ามาในครั้งนี้มัน รู้สึกว่ามันจะยังคง มีปัญหาอยู่นะคะ ปัญหาเรื่องราวเดิมๆนะคะ ปัญหาเดิมๆที่คุณและเขาเคยมีกันในครั้งในอดีตนะคะ มันก็ยังจะต้องกลับมา วนเวียนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวคุณและเขาเองก็จะต้องทะเลาะกันในเรื่องราวของเรื่องเดิมๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีเกณฑ์การกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้ง แต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะต้อง ออกจากชีวิตของกันและกันอีกครั้งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันเป็น Eight of Cups นะคะ มีเกณฑ์การหันหลังนะคะ เดินจากไปนะคะ กลับเข้ามาแล้วก็ต้องจากกันไปอีกครั้ง เพราะว่าเหมือนกลับเข้ามาแล้วก็ เข้ากันไม่ค่อยได้นะคะ ทะเลาะกันบ่อยนะคะ ทะเลาะกันบ่อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ทะเลาะแต่เรื่องเดิมๆจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆนะคะ แล้วก็อาจจะทะเลาะกันด้วยด้วยเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ด้วยเช่นเดียวกัน คือ มัน มันเคยไม่ไม่ชัดเจนยังไง เคยไม่พัฒนายังไง มันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม คือแม่หมอมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองอะค่ะ มันจะมีเกณฑ์การกลับเข้ามา แล้วก็เป็นในลักษณะที่มันวนลูปเดิมนะคะ เคยความสัมพันธ์เคยเป็นยังไง มันก็ยังคงเป็นอย่างนั้นนะคะ เคยทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร ก็ยังคงต้องทะเลาะกันด้วยเรื่องนั้นเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็ทำให้คุณและเขามันก็ไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ แล้วก็ต้องมีเกณฑ์การแบบ ต้องพัก ต้องเบรก ต้อง ต้องเดินหันหลังจากไป แล้วก็ทิ้งความเจ็บปวดให้ ให้กันและกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ แม่หมอมองว่า ถ้า คุณ และเขาไม่สามารถทิ้งอดีตได้นะคะ ถ้าต้องกลับเข้ามาในในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่ง คือตัวคุณเองและเขาจะต้องทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆซ้ำๆ แม่หมอมองว่า เรา move on ดีกว่าไหมนะคะ เพราะว่า พลังงานของการกลับมานะคะ แต่ว่ามันก็ต้องมีเกณฑ์การจากไปอีกครั้งหนึ่ง มันจะทำให้เราต้องต้องเจ็บแบบซ้ำๆหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ ว่าตัวคุณจะยอมเจ็บซ้ำๆไหมนะคะ หรือว่าจะยอมตัดใจสักตอนนี้นะคะ เพื่อเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ให้ได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ มีเกณฑ์การกลับเข้ามาในชีวิตของกันอีกครั้ง แต่ว่าก็ต้องจากกันไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ขอให้ถ้า ถ้าอยากจะกลับเข้ามาหากันจริงๆ แล้วก็ คือเราต้องทิ้งทิ้งเรื่องราวเดิมๆ ด้วยนะคะ ถ้าเกิด อยากให้ให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไปมันไปต่อด้วยกันได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง แต่ว่าถ้าเรา เราไม่สามารถที่จะ ทิ้งเรื่องราวเดิมๆ ทิ้งอดีต ทิ้งปัญหาที่เราจะต้องทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆซ้ำๆเนี่ย แม่หมอมองว่าเราเลือกที่จะ move on ดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลับเข้ามาแล้วก็ต้องจากไปเราก็ต้องเป็นทุกข์แล้วก็เจ็บเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ สองนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ move on ได้แล้วกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สาม คุณและเขาจะมีโอกาสได้กลับเข้ามาใน กลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งไหมนะคะ คือจะได้กลับมาคบกันอีกครั้งไหมนะคะ uh, Two of Pentacles นะคะ ยังไงก็ได้กลับมาแน่นอนนะคะ มีเกณฑ์การกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันนะคะ อีกครั้งหนึ่ง Chariot นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีการเขาก็จะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ จะเดินทางมาหาคุณนะคะ Three of Swords อืมแต่ว่าเรื่องราวของความเจ็บปวดยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ ตัวคุณเองยัง ยังยัง ยังไม่ลืมนะคะ เรื่องราวในอดีตที่เขาทำกับคุณไว้นะคะ Five of เอ่อ Three of Swords นะคะ แล้วก็ Four of Wands เอ่อ The Fool King of Swords The Moon นะคะ แล้วก็ Ten of Wands สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม อืม มันมีสองเคสสองกรณีนะคะ เคสแรก การกลับเข้ามาของเขาคนนั้นของคุณนะคะ คุณและเขาจะมีโอกาสได้กลับเข้ามาพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้ มัน มั่นคงขึ้นนะคะ เป็น Four of Wands นะคะ จะมีการการกลับกลับเข้ามาเพื่อพยายามเพื่อพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง บางคนอาจจะแต่งงานแล้วมีครอบครัวกันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเกณฑ์การกลับเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งนะคะ กลับมาอยู่ในสถานะครอบครัวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เขาก็จะ พยายามนะคะในความสัมพันธ์ของคุณและเขาเพื่อ เพื่อให้ความมั่นคงแล้วก็ชัดเจนนะคะ ให้กับตัวคุณเองด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าความเจ็บปวดมันยังคงแบบยังคงมีอยู่นะตัวคุณเองก็ยังไม่ได้ลืมสิ่งที่เขาทำให้คุณในอดีตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่า มันมีสองเคส เคสแรกนะคะก็ ใครสักคนหนึ่งคุณและเขานะคะจะได้กลับเข้ามาเพื่อมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง เพื่อกลับมาคบกันนะคะ เพื่อพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ดีนะคะ แล้วก็ชัดเจนแล้วก็เพื่อสร้างฐานะนะคะ เพื่อสร้างความมั่นคง แล้วก็เพื่อวางแผนในการแต่งงานด้วยเช่นเดียวกันสำหรับหลายๆคนนะคะ ส่วนอีกเคสหนึ่งอีกกรณีหนึ่งนะคะ เอ่อเขาคนนั้นของคุณอุ้ยไม่ใช่ คุณและเขาจะมีโอกาสได้กลับเข้ามา ในชีวิตของกันและกันอีกครั้งนะคะ กลับมา แต่กลับมาแล้วนะคะ มันมันสร้างความทุกข์ใจ มันสร้างความลำบากใจ มันสร้างความ ผิดหวังเสียใจให้กับตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมันยังมี The Moon มันมี Ten of Wands นะคะ แล้วก็สามดาบ The Fool ความสัมพันธ์ยังคงเป็น The Fool ความสัมพันธ์ยังมองหาอนาคตไม่ได้นะคะสำหรับ การกลับเข้ามาของ ของ ของการกลับเข้ามาของเขาคนนั้นนะคะคือการกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งมันมันยังแบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคงเป็น The Fool นะคะเป็น The Fool เป็น The Moon นะคะเป็น Ten of Wands แล้วก็ สามดาบนะคะมันจะกลับเข้ามาสร้างความเจ็บปวดปวดร้าวนะคะให้กับตัวคุณเองเช่นเดียวกันนะคะดูสิ สิบ สิบ สิบไม้เท้าเออวันนี้เป็นอะไร พูดพูดหน้าไพ่ไม่ถูกนะคะ เเป็นสิบไม้เท้านะคะทำให้คุณต้องแบบเป็นทุกข์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ เอ่อสิ่งที่เขาเคยทำในอดีตสิ่งที่ มองหาอนาคตไม่ได้การกลับเข้ามาก็ยังคงมองหาอนาคตไม่ได้เช่นเดียวกัน หาอนาคตไม่ได้หาความชัดเจนไม่ได้แล้วแถมยังสร้างความลำบากใจอึดอัดใจ เหนื่อย คือแบบ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะในเคสที่สองที่เขาคนนั้นจะกลับเข้ามานะคะในชีวิตของคุณเนี่ยแม่หมอมองว่าถ้าเกิดคุณนะคะฝืน ฝืนไปต่อก็ได้นะคะมันก็มีโอกาสที่จะ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ในอนาคตแต่ว่าคุณจะไปต่อไหวไหมนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยหนัก พอสมควรนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะเอาเป็นว่า ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่สามขอให้มันเป็นไปในทิศทางที่ ที่ที่ดีแล้วกันนะคะขอให้มันเป็น ความสัมพันธ์ความการกลับเข้ามาเนี่ยขอให้ เป็นการกลับเข้ามาเพื่อมาเป็นโฟวานของกันและกันละกันนะคะให้มันเป็นความมั่นคงให้มันมีความชัดเจนแล้วก็มีความสุขเป็นครอบครัวนะคะไม่อยากให้เป็นแบบ สิบไม้เท้าแล้วก็ The Fool แล้วก็ The Moon นะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะถ้า ตัวคุณนะคะรอคอยการกลับเข้ามาถ้าเกิดเราเรามีเซนส์ว่าเขาอ่ะจะกลับเข้ามาแล้ว แล้วไม่ชัดเจนเราก็เลือกที่จะไม่กลับเข้าไปในชีวิตเขาดีกว่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดคนบางคนเรามีความรู้สึกว่าเขาจะกลับมาพัฒนาแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองมาทำให้ความสัมพันธ์มันเป็น ในทิศทางที่ดีนะคะมีความมั่นคงมีความชัดเจนมีความอบอุ่นอันนั้นก็ คบต่อได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าการกลับเข้ามาของของเขาเนี่ยมันจะสร้างความทุกข์ใจหนักใจคุณก็เลือกที่จะ ไม่กลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกจะดีกว่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คนเลือกไพ่กองที่สามนะคะขอให้การกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สี่นะคะ Six of Pentacles นะคะคุณและเขาจะมีโอกาสได้กลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งไหมนะคะจะกลับมาคบกันอีกครั้งไหม Wheel of Fortune Knight of Swords Page of Swords แล้วก็ Justice สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะแม่หมอมองว่าจะมีเกณฑ์การกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งนะคะเป็น Six of Cups นะคะ Six of Cups Wheel of Fortune นะคะ Justice นะคะแล้วก็ Nine of Pentacles เขาจะกลับเข้ามานะคะแล้วก็ตัวคุณและเขาจะมีโอกาสได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็สิ่งที่เคย ผิดพลาดนะคะในอดีตที่ผ่านมานะคะก็มีโอกาสนะคะ ที่เขาจะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็กลับมาดูแลแล้วก็ ใส่ใจคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะว่า มันจะเป็น justice แล้วนะคะความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ให้แล้วได้รับที่เท่าเทียมกันนะคะจะไม่มีการเอาเปรียบซึ่งกันและกันจะไม่ได้เป็นฝ่ายรับเพียงฝ่ายเดียวแล้วนะคะเขาจะเป็นฝ่ายให้คุณบ้างละนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่แต่ว่าคือณเวลานี้เหมือนเขาก็ยังคงแบบ ลังเลโลเลไม่แน่ใจนะคะอยู่นะคะเหมือนเป็นอยู่ในช่วงของการตัดสินใจที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเป็นช่วงของการคิดมากนะคะสองดาบนะคะแล้วก็ยังยังโลเลยังต้องรอเวลาในการตัดสินใจที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาก็ ยังคงรักแล้วก็หวังดีกับคุณอยู่เสมอนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สี่นะคะคุณและเขามีโอกาสนะคะที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันจะกลับมาคบกันอีกครั้งนะคะแล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นในลักษณะที่ ที่ดีขึ้นแต่นะคะแม่หมอจะบอกว่า คุณจะต้องลดในเรื่องของความรู้สึกที่ โกรธเคืองเขานะคะแล้วก็ ลดในเรื่องของความระแวงนะคะ เพราะว่าคุณอะ ต่อให้มีเกณฑ์การกลับเข้ามาในชีวิต ของกันและกันนะคะ กลับมาคบกันอีกครั้งแต่ว่าความโกรธ ที่เขาเคยทำให้กับคุณ คุณน่ะโกรธเขาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะกลับเข้ามาน่ะ แต่คุณน่ะยังคงโกรธ ยังคงหลงเหลือความโกรธ ความเกลียด ความระแวงนะคะ คือเหมือนจะคบกันไปด้วยความรู้สึกแบบทั้งระแวง ทั้งโกรธ ทั้งเกลียดอะไรประมาณนี้ ทั้งรักทั้งเกลียดอะค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ แม่หมออยากจะให้คุณนะคะ ลืม ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำไว้ในอดีตนะคะ ถ้ายังอยากมีกันไว้ในชีวิตนะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่ลืมเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆนะคะ สิ่งที่เขาเคยทำให้คุณโกรธเคืองอยู่นะคะ คุณจะต้องทิ้งมันไปให้ได้ แล้วก็ในเรื่องของความไม่ไว้ใจ คุณก็ต้องทิ้งมันไปให้ได้ ถ้ายังอยากมีกันและกันเอาไว้ อย่ากลับมาคบกันด้วยความรู้สึกโกรธและเกลียดกันนะคะ เพราะว่า ถ้ายังต้องมีกันไว้ในชีวิตแล้วยังคงมีหลงเหลือความรู้สึกโกรธและเกลียด อยู่ แล้วก็ไม่ระแวง เอ้ย ไม่ไว้ใจ ยังคงระแวง แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์มันจะไปไม่รอด ต่อให้เขาพยายามทำดีแค่ไหน ปรับปรุงตัวแค่ไหน ตัวคุณก็ยังเหมือน เหมือนแค้นอยู่ในใจอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็อาจจะทำให้คุณและเขามีปัญหากันอยู่บ่อยๆนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ ถ้า คุณและเขามีโอกาสนะคะ จริงๆอ่ะคุณมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันนะคะ จะได้กลับมาคบกันอีกครั้ง แต่ว่าเราต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มีในอดีตทิ้งมันไปให้หมดนะคะ ถ้าไม่ทิ้ง มันก็จะไปกันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะต้องมีเกณฑ์การเลิกลากันไป แล้วก็คบกันไปด้วยความรู้สึกแบบอึดอัดเหนื่อยล้าทะเลาะกันนะคะ อยู่บนความไม่ ไม่ไว้ใจนะคะ แม่หมอก็มองว่าถ้ายังอยากมีกันไว้ในชีวิตต้องต้องลืมอดีตไปเลยนะคะ แล้วก็กลับมาพยายามในความรักความสัมพันธ์เพื่อให้ คุณและเขานะคะมีมีความสุขมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ ยังไงก็พยายามทำให้ได้นะคะ ถ้ายังอยากมีกันและกันเอาไว้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้อยาก กลับ ไปคบแล้วก็ ตัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องรอการกลับมา ไม่ต้องรอคอยการติดต่อสื่อสารแล้วนะคะ ก็ขอให้ ถ้าไม่ถ้าทำใจได้นะคะ ไม่ไม่รอการกลับเข้ามาแล้วก็ขอให้ทำใจแล้วก็ขอให้ move on ได้เร็วๆแล้วกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ แต่ถ้ายังอยากมีกันไว้ก็ต้องแก้ไขในสิ่งที่แม่หมอบอกด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่หมอก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ